นะฮะ1ดูพิมพ์2ดูเนื้อ3ดูวิธีการสร้างนะครับเน้นที่วิธีการสร้างนะครับสำหรับพระกริ่งมหาสิทธิโชคนะครับ นะฮะเขาจะนะฮะทำหุ่นเทียนด้านหน้าและด้านหลังประกบกันนะครับ เทโลหะลงไปนะครับแบบนี้นะครับจะเป็นตะเข็บ นะครับเขาจะเก็บ ตะเข็บข้าง สวยงามมากๆนะครับ ของเก๊เลียนแบบจะเก็บได้ไม่สวยดีเท่านี้นะครับช่างโบราณฝีมือดีมากๆนะครับเขาจะเก็บดีๆนะครับเก็บสวยๆนะครับแล้วก็จะ เหลือไว้ตรง พระศกนะครับเม็ดๆตรงนี้ที่เขาจะไม่เก็บนะครับ เราจะเห็นความต่างว่าตรงเก็บขอบข้างสวยๆกับตรงเม็ดพระศกจะไม่เก็บเห็นไหม จะเห็นพอเห็นตะเข็บอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา เห็นไหมด้านขวาเนี่ยเห็นเป็นตะเข็บยาวๆเห็นไหมแล้วเขาจะเก็บงานตรงด้านข้างเขาจะไม่เห็นรอยประกบเลย นะครับวิธีการดูเป็นแบบนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน นะจำพิมพ์ทรงแม่นๆ